สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับโครงการบ้านเงาไม้นะครับ ที่นี่เป็นพื้นที่จัดสรรสำหรับสร้างบ้านนะครับ อยู่ติดอ่างเก็บน้ำขนาด 30 ไร่ รวมพื้นที่สวนหย่อมริมน้ำ โอบล้อมไปด้วยภูเขารอบด้าน พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ อากาศดี ไร้มลภาวะ ทางด้านทิศเหนือติดกับนาข้าวเขียวขจีและคลองส่งน้ำ เพลิดเพลินไปกับต้นข้าวที่โบกสะบัดไปตามสายลม ส่วนทางด้านทิศตะวันออกจะติดกับสวนมะพร้าวน้ำหอม ช่วยทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีความร่มรื่นเย็นสบาย สัมผัสกับชีวิตริมน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ ลมพัดเย็นสบาย แล้วก็มีเกาะกระต่ายนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของโครงการ ซึ่งผู้อยู่อาศัยสามารถมาทำกิจกรรมได้นะครับ บนเกาะก็จะมีต้นไม้นะครับ มีกระต่ายนะครับ ท่านสามารถพายเรือขึ้นมาเลี้ยงกระต่ายบนเกาะได้นะครับ สวนริมน้ำนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่กิจกรรมของโครงการ ซึ่งผู้อยู่อาศัยสามารถมาร่วมทำกิจกรรมและออกกำลังกายที่นี่ได้ ทางโครงการได้จัดเตรียมพื้นที่แปลงผักปลอดสารพิษส่วนกลางนะครับ และยังมีที่สำหรับเลี้ยงไก่ไข่นะครับ โดยที่จะให้ผู้อยู่อาศัยเป็นผู้ช่วยกันดูแลนะครับ เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าเราจะมีแหล่งผลิตอาหารนะครับ ที่ปราศจากสารพิษรับประทานกันนะครับ ทางโครงการได้เตรียมพื้นที่สำหรับทำคาเฟ่นะครับสำหรับผู้สนใจลงทุนในอนาคตนะครับ
สวยแจ่มแสงเดือน หมู่ปลาเกลื่อนดูเป็นทิว พันรมลมริ้ว จอดเรืออาศัยเงาไม้ฟัง